มีคำถามเรื่องการเงินนะครับ อยากปรึกษาโค้ชหนุ่มส่งอีเมลมานะครับ talk@moneycoach.co.th นะครับ ทีนี้เวลาเราส่งอีเมลเนี่ยต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมาด้วยนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราอยากจะปรึกษาเรื่องหนี้ สิ่งที่ผมอยากได้เป็นข้อมูลคือรายรับรายจ่ายปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วอันที่2ฮะ มีหนี้อะไรอยู่บ้าง แจกแจงให้ละเอียดเลยนะ เป็นหนี้ใครหนี้เท่าไหร่ ส่งเดือนละเท่าไหร่ดอกเบี้ยยังไงนะครับ เราต้องเห็นทั้งหมดนี้เราจะให้คำแนะนำที่เหมาะสมได้ หรือ 2 ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการลงทุนนะฮะก็ต้องบอกเรานิดหนึ่งว่ามีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับตั้งใจจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร เป็นเงินสำรอง เป็นเงินท่องเที่ยว เก็บไว้เรียน หรือเก็บเพื่อการเกษียณนะครับแล้วก็ตัวคุณเนี่ยรู้จักเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนใส่เงินลงไปวันนี้ 100 ตื่นขึ้นมาวันพรุ่งนี้เหลือ 85 บาทไหวไหมนะฮะ เห็นการให้ข้อมูลที่ครบจะทำให้เราสามารถตอบคำถาม แล้วก็ให้คำแนะนำทางการเงินได้ดีขึ้นนะครับส่งคำถามมาที่ talk@moneycoach.co.th นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโค้ชหนุ่มและทีมงานเตรียมตอบคำถามให้นะครับส่งคำถามส่งรายละเอียดมาให้ครบรับประกันว่าได้คำตอบแน่นอนครับ